Boom. Ja, dan gaan we de foto maken.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำพะโล้ไก่เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ แต่ว่าขาดผงพะโล้ไม่มีผงเลยค่ะ แต่ก็ลองดูซีอิ๊วดำน้ำตาลปี๊บไม่ได้ผัดอะไรเลยนะคะ ลองดูชิวๆดู เอาที่คุณสามีสั่งตามออเดอร์นะคะ ก็ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้แช่ก๋วยเตี๋ยวไว้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะออกมายังไง เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าก๋วยเตี๋ยววันนี้ <laughs> จะเป็นแบบไหน กะว่าจะใส่อะไรนะ ไอ้ลูกขาวๆนะคะหัวไชเท้าด้วย แต่ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า คอยดูรอบหน้านะคะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไง ให้ดูแค่นี้ก่อน แค่ดูแค่น้ำเดือด แต่ไม่มีผงพะโล้นะคะ รับรองว่าจะออกมาสูตรไหนไม่รู้ แต่คอยดูค่ะ